สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ นี่เป็นงานก่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง งานก่อร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เบิ่งพาไปชมข้างในจ้ะพี่น้อง กว่าจะเสร็จได้สิบห้าวัน สิบห้ามื้อจ้ะพี่น้องเต็มเต็มเลย ทำกันสองคนนี่จ้ะขีดด้านหน้า สิบห้ามื้อยากน้ำนี่จ้ะพี่น้อง ยากน้ำทับหลัง จะช้ากับทับหลัง อัปเดตหน้างานก่อ ส่งงานก่อร้อยจ้ะพี่น้อง ส่งงานก่อร้อยเปอร์เซ็นต์ จะกลับบ้านพักผ่อนจากสองมื้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปนอนให้น้ำเกลือบำรุงกำลังสักสองวันก่อน จะได้มีแรงมาสู้งานต่อจ้ะพี่น้อง สู้งานคนละหน้าที่การงานจ้ะพี่น้อง ฝนก็จะตก
ตอน
ฝนก็จะตก
นะอีหยัง
เอาอัน
โอ๊ย
สร้างไงแล้วเอาอันไว้ให้แบบไอ้ดำสั่นก็เอาให้จากเทื่อหลายมื้อแล้วนะ มันบ่กินแล้วล่ะ เมื่อนั้นซื้อไก่มาก็เอิ้นหาบ่เห็นไปน้ำเจ้าเด้ <laughs> โยนลงไปไว้ได้บ่ เบิ่งจ้ะพี่น้องฝนก็จะลังจะตก ล้มปานนี้ก็บ่กล้าแล่นรถคือเก่าล่ะ
คนก็ไกลแล้วล่ะ
อัปเดตงาน
ชั่วโมงหนึ่งหอดบ่เหรอบ่หอดเด้เนาะ ประมาณ
เลยว่านั่น เราก็แล่นรถเร็วไหมจ้ะเราแล่นแต่แปดสิบเก้าสิบเท่านี้นึง
เออ สองชั่วโมง
ซึ่งอันเคยแต่แล่นขี่รถนำเราหลายปกล้า ไปขี่รถนำคนอื่นเพิ่นแล่นร้อยกว่ายันยัน <laughs>
โอ้โอ้ยา อยู่นี่คันพ่อใหญ่นี่เรียน
เราบ่เคยแล่นร้อยกว่าจักเที่ย
เรียนที่เก้า หายไปเลย
<laughs> โอ้ยโอ้ยสิล่ม อัปเดตงานก่อร้อยเปอร์เซ็นต์ พาเปิงรอบนอกเลยจ้ะพี่น้อง ฟ้ากะห้อง <laughs> ฟ้ากะห้อง
ไป
พักผ่อนสองมือแล้วก็จะมาจับเสียมจ้ะพี่น้องรอปูนฉาบเข้าก่อน ปูนฉาบเข้านี่จ้ะจับเสียมตรงนี้ จับเสียมตีตาข่ายค่อยจะฉาบได้ กว่าจะจบ กว่าจะจบได้จ้ะพี่น้อง ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ พรุ่งนี้ช่างไฟก็เข้ามากรีด มากรีดร่องไฟก่อนจ้ะพี่น้อง ถึงจะจับเสียมฉาบ อัปเดตหน้างานก่ออันนี้เสาหลอก สร้างไงถ่าแล้ว สามห้องนอนจ้ะพี่น้อง สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ สู้ไปจ้ะพี่น้อง คนละหน้าที่การงานคนละอาชีพ เจ๊เดือนไม่กลัวงานหนัก สู้มาแล้วจ้ะพี่น้อง งานหนักงานเบาก็ทำมาหมด อันนี้งานออกแรง ได้เงินแล้วก็หายเหนื่อยจ้ะพี่น้อง งามป่ะจ้ะ นี่ ฉาบแล้วถึงจะสวย อัปเดตงานก่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดเครื่องรถรถ ติดเครื่องเลยช่างใหญ่ มีงานให้เลือกมากมาย <laughs> แต่เลือกที่จะทำอาชีพนี้จ้ะพี่น้อง โอกาส มีโอกาสมีแรงเราก็ทำสู้กันไปค่ะ ไปก็ติดเครื่องแม่ จะรออะไรล่ะช่างใหญ่ ฉาบแล้วใครสิงามจ้ะ จ้ะพี่น้องพักผ่อนอีกสองวันกลับมาฉาบจ้ะ กลับมาจับเสียมแล้วค่อยจะฉาบ สู้ๆกันไปค่ะพี่น้องอัปเดตหน้างานก่อให้รับชมค่ะ
บ่ได้ดับรถได้นะไปแต่งานบ่ทันแล้ว
เบิ่งบ้านเพิ่นจ้ะพี่น้อง เพิ่นออกมาอยู่ทงไฮ่ทงนา อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนจะตก อัปเดตหน้างานชมบรรยากาศไปด้วยจ้ะพี่น้อง โอกาส จังหวะชีวิตคนเราไม่เหมือนกันจ้ะพี่น้อง เวลามี นี่ ชมบรรยากาศไปนำจ้ะ โอกาสคนเรามีไม่ไม่เหมือนกันอีหลินตัว
เป็นไปได้แล้วเยอะ
ตอนปีสี่แปดเจเดือนก็เคยไปขายของเด้จ้ะพี่น้อง ขายของที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์ มีเท่าแก่ใจดีคนหนึ่ง คนงานเป็นหลายหลายร้อยพอจ้ะพี่น้องไปขายของ
ตกครับ
โอกาสช่วงนั้นก็ work มากจ้ะพี่น้อง ปีสี่แปด กิจการงาน work มากไปทำธุรกิจขายของที่ห้างแฟชั่น
นี่น้ามาแล้วบ่
เอาแล้ว ฝนตกจ้ะ ฝนตกชมบรรยากาศไปค่ะ กิจการมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย เลือกเฮ็ดกิจการนี้พอใจรักช่างใหญ่แล้วใจรักจ้ะพี่น้อง เวลาเหมาบางทีก็ พอได้ใช้ ใจรักใจรักงานหนักมันก็เบาตีช่างใหญ่ ใจรักไหม เบิ่งดูจ้ะพี่น้องบรรยากาศงามๆ ฝนตกกลับบ้านฝนตกหำ ฝนตก ถนนลื่น ดีว่าบ่ล้มเนาะ กลับบ้านขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะพี่น้อง เดินทางถึงบ้านปลอดภัย คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจเดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ ตอนนี้จากโมงบ่ายสองครึ่ง บ่ายสองครึ่ง